อ๋อกลับมาเลย
เอ้ยตัวใจบอกไหม
มองครับ
บอกนะขึ้น
พี่โจ ไปทำไร
บินเข้าไปเออ อันนั้นต้องพาเดิน พาเดินหาลมด้วย สูงไว้ สูงไว้
เดินไปเดินไปเดินไป
เออ
ตัวหลัง
เออนั่นนั่นต้องเดินอย่างนั้นเออ ละ ละมาเดินแบบนั้น
ตัวหลังตัวหลัง
เออเออนะ
ตัวหลังอีก
ดูระยะกันด้วยไอ้ตัวไหนช้าตัวไหนไม่ทันยังไงบอกคุยกัน
ตัวหลังตัวหลังตัวหลัง เกณฑ์ตัวหลัง
ดูด้วยดูระยะกันด้วย ดูระยะกันให้ได้
รอตัวตาย
นี่ก็ถ่ายรายการออกต่างประเทศนะ เดี๋ยวลง YouTube นะ
มันหลังตามึงยังนานเลย เดียวบอกโซ่
เออ พานำไปอ่า มาลิกนำพาไปให้ได้ให้หมด
ไปใส่ตัวหลังนี่ไปใส่ตัวหลัง
เวลาบินต้องคุยกันว่าเออมันเป็นยังไง ต้องพูดกันด้วยตัวตัวหลังช้า ตัวหลังช้าก็เร่งเข้ามา อย่าลัดวงบินวงนอกไว้พยายามขึ้นบนให้ไวๆ ขึ้นบนให้เร็วๆเลย
ขึ้นแป๊บ ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย